สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เย้ Day นี้ Day ที่เจ็ดนะคะกับการสร้างนะคะความโชคดีบนโลกออนไลน์นะคะ จบเพลงนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะ
หมื่นหมื่นปี
ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามา
ให้เรามากมาย
ขอให้สมหวัง
ดังความหวังที่เราตั้งใจ
ความหมายได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเราสินเจียยัวเอียสินนี้หัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
Hey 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 hey
ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตูทำรวยรัดรู้อยู่หูดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว
ไม่แค่แล้วจะต้องรวย อายุอีสิ่งนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
เพียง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 
จงรวยทุกคน
จงรวยทุกคนนะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกทุกคนจ้า
ปีนี้ปีของเรา
Day นี้ Day ที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับการที่เราอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเมื่อวานค่ะเป็นข้อความนะคะสำหรับ Day ที่หกวันนี้ Day ที่เจ็ดแล้วที่เราอยู่กันตรงนี้กับโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์ไปพร้อมกันค่ะขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
Hey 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 hey
ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตูทำรวยรัดรู้อยู่หูดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ ปีห้าปีนี้
จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว เสียงเหมือนแหบแหบ
แค่แล้วฉันต้องรวยเชียร์ยุอีสิ่งนี้ว่าใช้งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีคุณช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับไม่พอเจอมาหายจน
เพียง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 จงรวยทุกคน
ของเป่าในทุกฤดู
ทำรวยรัดรู้ยกหูดูดีปีนี้ปีใหม่
ปีใหญ่ปีห้าปีนี้
จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว
ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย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 
โอเคนะคะรวยรวยรวยกันทุกคนนะคะวันนี้กับการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ค่ะสำหรับการหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะต้องการเปลี่ยนแปลงการก้าวเข้าสู่ออนไลน์วันนี้กับสิ่งหนึ่งค่ะนั่นก็คือเฮ้ยมันเกิดจากการตัดสินใจหากคุณเองคือคนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอะไรก็ตามนะคะปัจจุบันนะคะนั่นก็คือการที่เราทำไมคะทุกอย่างเริ่มที่จะผันตัวไม่ว่าจะเป็นโลกนะคะทั้งรอเรือและก็รอริงที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปพร้อมโลกหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะรอให้โลกเปลี่ยนไปก่อนนั่นคือสิ่งที่เราต้องตัดสินวันนี้กับการก้าวเข้าสู่ออนไลน์มันทำได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเฮ้ยจะทำอย่างไรล่ะในการที่เฮ้ยฉันจะเป็นคนหนึ่งฉันจะออกหน้ากล้องหรือฉันจะลุกขึ้นมาสร้างตัวตนอย่างไรซึ่งเราพูดกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้การทานสินค้าของเราซึ่งหากเราทำไมคะมั่นใจในสิ่งที่เรากินเราใช้เราทานหรือแม้กระทั่งธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่คุณมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำค่ะนั่นคือคุณจะสามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้คนนะคะคุณจะส่งต่อมันออกมาด้วยความรู้สึกอารมณ์ในสิ่งที่คุณทำและคุณจะทำมันได้ดี วันนี้นะคะหากเราเองคือคนหนึ่งค่ะซึ่งเราเองก็คือคนหนึ่งที่ตัดสินใจในการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ถามว่าพี่คะหนูจะเริ่มตอนนี้มันจะทันไหมซึ่งวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครค่ะคุณสามารถเริ่มได้ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราสามารถที่จะทำมันได้เห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านไม่ว่าจะเป็นคุณยายอายุห้าสิบหกสิบที่ออกมาไร้ขายเสื้อผ้านั่นก็คือ ก็คือเกิดจากทำไมคะคุณยายตัดสินใจในการทำหากเราเองคือคนหนึ่งก็เช่นเดียวกันหลายๆคนอาจจะหาข้ออ้างซึ่งข้ออ้างที่มันจะทำให้เราระหว่างข้ออ้าง ระหว่างกับการที่เราข้ออ้างทำไมคะข้ออ้างทำให้เราสำเร็จกับข้ออ้างที่มันมาบั่นทอนเราซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่ง ไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยฉันจะสร้างตัวตนทันอย่างไรในเมื่อวันนี้ฉันไม่เคยที่จะออกมาหน้ากล้องเฮ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเฮ้ยฉันไม่มีเวลาหรือหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการหารายได้เสริมหรือเพิ่มไม่ว่าจะเป็นคุณทำงานประจำอยู่นั่นคือสิ่งที่มันเป็นข้ออ้างซึ่งคนที่ล้มเหลวมักจะหาข้ออ้างนั่นก็คือข้ออ้างแห่งความไม่สำเร็จมา support หรือสนับสนุนให้การลงมือทำของเรามันไม่เขาเรียกว่าคือหาทางมา support ในด้านความคิดซึ่งความคิดที่มันผุดขึ้นมานั่นก็คือความคิดหรือข้ออ้างที่มันไม่ทำให้เราสำเร็จซึ่งข้ออ้างที่มันไม่สามารถที่จะทำให้เราพัฒนาหรือสำเร็จนั้นนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยฉันไม่มีเวลาหรอกคนอื่นแม่ค้าก็เยอะแล้วฉันคงทำไม่ได้หรอกเฮ้ยฉัน ไม่เคยที่จะทำนี่คือข้ออ้างไม่ว่าจะเป็นไม่มีเวลาเอ่ยเฮ้ยฉันแก่เกินไปเฮ้ยฉันคงทำไม่ได้หรอกทั้งๆที่เราเองก็คือคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เริ่มหรือลองที่จะทำมันดูเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เขาเรียกว่านะคะสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จเขาทำ ที่มีในคนสำเร็จทุกๆคนนั่นก็คือความมั่นใจซึ่งวันนี้กับความมั่นใจของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำอะไรที่คุณทำและมันที่จะสามารถส่งต่อให้กับผู้คนหรือสินค้าที่คุณกินคุณใช้และคุณใช้กับตัวเองแล้วมันได้ผลคุณจะกล้าที่จะออกมาส่งต่อกับผู้คนว่าเฮ้ยฉันใช้สินค้าตัวนั้นตัวนี้แล้วมันทำให้ฉันสวยขึ้นสวยขึ้นหรือมันทำให้หุ่นของฉันดีขึ้นดีขึ้นนั่นคือคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำและคุณก็จะกล้าที่จะออกมาส่งต่อหรือแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือโลกเขาเรียกว่าโลกออนไลน์หากวันนี้กับการสร้างตัวตนของเราค่ะซึ่งมันง่ายมากๆนะคะซึ่งคำว่าง่ายมากๆนั่นก็คือการที่เราทำไมคะยุคนี้จะก้าวเข้าสู่ยุคโลกยุค หกจี ซึ่งแตกต่างจากโลก สามจี สี่จี แตกต่างจากการขายโดยทั่วไปคือคือคุณต้องออกมากินมาใช้มาทานสินค้าซึ่งแต่ก่อนเห็นไหมคะการขายหรือแม่ค้าออนไลน์ที่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปลายยุค สามจี ถึง สี่จี นั่นคือการที่เราออกมาขายโจงๆแต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปค่ะไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยโควิดรอบที่แล้วมันสอนอะไรเราบ้างรอบที่สองสอนอะไรเราบ้างและรอบที่สามมันสอนอะไรบ้างนั่นคือโลกมันหมุนไปนั่นก็คือเปรียบเสมือนการที่เขาบังคับโลกหมุนไปนั่นก็คือโลกบังคับให้เราเปลี่ยนและวันนี้เราจะเปลี่ยนไปพร้อมโลกหรือเราเองจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะลองให้โลกเปลี่ยนไปก่อนเราเองก็คือคนตัดสินนะคะ สักครู่นะคะ มากันได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ เห็นใครบ้างนะคะ ไม่เห็นใครบ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะคะนายเองยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งทุกคนนะคะส่งต่อสิ่งที่ดีๆอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้หรือเปลี่ยนแปลง ลงมือทำในสิ่งที่ฉันได้เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเหมือนกับการที่เราออกมาแบ่งปัน ทุกสิ่งทุกอย่างหากเราเองคือคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือคุณจะเขาเรียกว่าอายุเท่าไหร่เราสามารถเริ่มต้นไปกับออนไลน์ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ทำไมคะเรา นั่นก็คือหากเรามีความมั่นใจในสิ่งที่เราทำเฮ้ยว่ามันดีอยู่แล้ว อะไรก็ตามที่เรามั่นใจ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะส่งต่อให้กับผู้คนได้อย่างยอดเยี่ยม และวันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีข้ออ้าง ซึ่งหนึ่งในซึ่งหนึ่งในคนสำเร็จเขามี นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจมาอันดับหนึ่ง เพราะไม่มีคนสำเร็จคนไหน หรือแม่ค้าคนไหนที่เขาขายของหรือว่าเขาไม่มั่นใจในสินค้า ซึ่งหากวันนี้หากเราเองจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกค้า หากเราจะซื้อสินค้ากับใครสักคนหนึ่งทำไมคะ เราก็ต้องเฮ้ยมั่นใจกับสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้การทาน วันนี้หากเรามั่นใจ ซึ่งแม่ค้าเองยังไม่มั่นใจในสินค้าที่ตัวเองกินใช้ทานว่ามันดีอย่างไร เพราะฉะนั้นความมั่นใจเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าเป็นข้อแรกในการที่คนสำเร็จเขามี และหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะ เฮ้ยวันนี้ฉันจะลองหาเขาเรียกว่านะคะ หาคุณเองคือคนหนึ่งที่ต้องการหรือเขาเรียกว่าลองหาหรือสร้างบนโลกออนไลน์ หากเราบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการที่จะหารายได้เพิ่ม สิ่งหนึ่งนั่นก็คือหลายๆคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ นั่นก็คือมีข้ออ้างในความสำเร็จ ซึ่งหากวันนี้หากเรามีข้ออ้างให้ความสำเร็จหรือในการลงมือทำของเราในทุกสิ่งแน่นอนนะคะความสำเร็จก็มีข้ออ้างให้กับเรา ซึ่งสิ่งหนึ่งในคนที่เขาสำเร็จเขาจะทิ้งข้ออ้างทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยไม่มีเวลาคนอื่นทำเยอะแล้ว ฉันคงไม่ทันหรอก หนูไม่มีเวลาเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นข้ออ้าง แต่คนที่ทำฝั่งตรงกันข้าม นั่นก็คือคนที่สำเร็จ เขาจะทิ้งข้ออ้าง และเขาจะลุกขึ้นมา รับผิดชอบหรือทำมันทันที ทั้งๆที่ยังไม่พร้อมวันนี้เราลองตอบตัวเองค่ะว่าเฮ้ยวันนี้เรานะคะเข้าข่ายเขาเรียกว่านะคะระหว่างคนที่สำเร็จกับคนไม่สำเร็จเฮ้ยฉันไปในทางฝั่งไหนมากกว่ากัน ไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จทำไมคะเขามีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาทำมันไม่มีคนที่สำเร็จคนไหนที่เขาไม่มั่นใจในสิ่งที่เขาทำหรือในการที่เขาส่งต่อแบ่งปัน วันนี้หากเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณคุณสมบัติข้อหนึ่งนั่นก็คือความมั่นใจ คุณสมบัติข้อสองนั่นก็คือการทิ้งข้ออ้าง ซึ่งหากวันนี้เราเองคือคนหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณสามารถลุกขึ้นมาที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ไม่ว่าการที่เราจะทำงานอะไรก็ตามค่ะแน่นอนหากวันนี้เราเองคือคนหนึ่งที่เปลี่ยนสายงานหรือเราไปเริ่มต้นใหม่แน่นอนเราก็ต้องเรียนรู้หรือในสายงานอาชีพนั้นเพราะหากวันนี้เราไม่เรียนรู้ลงมือทำและพัฒนาตัวเองแล้วเราจะเขาเรียกว่าคนสำเร็จเขาพัฒนาและเรียนรู้ตัวเองตลอดเวลาแต่เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่เลือกเขาเรียกว่าเลือกระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นการที่เราเอาข้ออ้าง ขึ้นมาบอกตัวเองไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยฉันไม่มีเวลาเฮ้ยคนทำออนไลน์เยอะแล้วเฮ้ยหนูคงทำไม่ได้หรอกทั้งๆที่จริงเรายังไม่ได้ลองหรือลงมือทำเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคุณจะเป็นใครทุกคนหรือเริ่มที่จะนับตั้งแต่ศูนย์แต่ใครที่จะลุกขึ้นมารับผิดชอบหรือสร้างมันก่อนเราเองจะเป็นคนหนึ่งที่ลองให้โลกเปลี่ยนไปก่อนแล้วตามโลกเรา เขาเรียกว่าเราเองจะเป็นคนหนึ่งที่ลองให้โลกเปลี่ยนไปก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนไปตามเทรนด์โลกแน่นอนค่ะเราทุกคนเราเองก็คือคนหนึ่งที่สั่งซื้อสินค้าทางโลกออนไลน์เห็นไหมคะเดี๋ยวนี้ทำไมคะโรงงานเขาก็เริ่มมี เอ ไอ ที่จะมาพัฒนาหรือ ทำ เอ ไอ มาแทนคนแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปค่ะยุคเราก็เหมือนกันหากวันนี้เราเองไม่คิดที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปพร้อมโลกเราเองอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตกขอบเทรนโลกหรือว่าไม่ทัน แล้วก็ได้ธุรกิจไหนไม่ก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ธุรกิจนั้นอาจจะล้มเหลวหากวันนี้เห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเซเว่นเขาเริ่มที่จะ Delivery นั่นก็คือการที่ทำไมคะเขาทำตัวเป็นแก๊ปหรือในการส่งสินค้านั่นคือถูกพัฒนาขึ้นเราเองก็คือคนหนึ่งวันนี้หากเราเองก็คือคนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณสามารถเริ่มที่จะทำออนไลน์ได้สิ่งที่มันสำคัญหรือสิ่งที่มันง่ายๆนั่นก็คือการที่เราออกมากินมาใช้มาทานสินค้าวันนี้กับการกินการใช้เราทุกคนก็กินใช้ทานสินค้าอยู่แล้วแต่คุณจะมั่นใจในสิ่งที่คุณทำว่าเฮ้ยฉันกินสินค้าตัวนี้ฉันใช้ตัวนี้หรือฉัน ทำธุรกิจหรือฉันทำแบบเนี้ยแล้วมันทำให้ฉันสำเร็จหรือฉันกินผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้แล้วมันทำให้ฉันสวยขึ้นสวยขึ้นเฮ้ยฉันใช้ครีมตัวนี้แล้วทำให้สิวของฉันมันหายคุณเองเมื่อคุณมั่นใจคุณก็จะกล้าที่จะออกมาส่งต่อกับผู้คนวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากการฝึกค่ะเราเองก็คือคนหนึ่งเมื่อคุณตัดสินใจเอาแน่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะลุกขึ้นมาทำมันทันทีทั้งๆที่ยังไม่พร้อมเพราะคนสำเร็จไม่มีใครเลยค่ะที่เขาลุกขึ้นมาทำทั้งๆที่เขาพร้อมแต่เมื่อเราตัดสินแล้วเมื่อเราตัดสินใจเราจะทำมันทันทีโดยไม่มีข้อแม้ข้อแต่หรือข้ออ้างในการทำเพราะสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเฮ้ยวันนี้หากเราเองที่ตัดสินใจสำเร็จหากเราเองคือคนหนึ่งที่ตัดสินใจ สำเร็จนั่นคือคุณจะลุกขึ้นมาทำทันทีโดยไม่มีข้ออ้าง วันนี้กับเหตุผลของคนสำเร็จเราลองเปรียบเทียบดูกับตัวเราเฮ้ยเรามีข้อนี้ หรือเปล่า วันนี้กับการที่เรากลับไปเช็คไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำของเราค่ะ เราไม่ได้ไปติหรือว่า ไปทำให้ตัวเรา เขาเรียกว่าไปติตัวเราแต่เราสามารถที่จะเพิ่มเติมหรือพัฒนาตัวเองตรงไหนได้บ้างเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราพูดซ้ำๆย้ำๆถี่ๆสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นกับเรา ภาษาที่เราให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยฉันเก่งฉันทำได้ฉันยอดเยี่ยมฉันสุดยอดเธอเก่งมากเราเคยมีภาษาให้กับตัวเองแบบนี้หรือเปล่าเราหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งนาเองก็เป็นคนหนึ่งในอดีตที่ไม่เคยที่จะ อายที่จะชมเชียร์ตัวเองแต่เราชมเชียร์คนอื่นได้แต่พลังที่มันสำคัญในการไปต่อของเรานั่นก็คือการที่เราต้องชมเชียร์ตัวเองเพราะฉะนั้นคำชมเชียร์นั่นก็คือพลังที่มันเขาเรียกว่ามีค่ามากที่สุดที่ทำให้เราไปต่อไม่ว่าจะเป็นการที่เราลุกขึ้นมาเฮ้ยทำไมสุดยอดฉันสุดยอดฉันยอดเยี่ยมฉันเก่งมากนะคะเธอเก่งขึ้นทุกๆวันเราเองจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองแบบนั้นหรือเปล่าหรือเราเองจะเป็นคนบอกเฮ้ยทำไมฉันโง่แบบนี้เพราะอะไรก็ตามที่เราพูดและรู้สึกสิ่งนั้นมันกำลังถูกดึงดูดมาหาเราการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันย่อมฝืดฝืดขืนขืนหรือมันต้องยอมที่จะทำเพราะมันไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลยที่ต้องการเปลี่ยนแปลงหรือต้องการผลลัพธ์ใหม่แต่เขาทำเหมือนเดิมเราเองก็คือคนหนึ่งวันนี้กับการเปลี่ยนหรือตัดสินใจไม่ว่าคุณจะทำอะไรเช่นเดียวกันค่ะย่อมเกิดจากการเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองจนมันเกิดเป็นตัวเรานั่นคือเกิดนะคะไม่แปลกเลยว่าทำไมเราถึงดึงดูดเรื่องราวหรือคิดในด้านลบมากกว่าด้านบวกเพราะจิตของมนุษย์ดึงเราตกต่ำสู่ที่ต่ำเสมอขนาดเรานั่งอยู่เฉยๆเรายังมีความคิดที่มันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของเราไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยเธอจะทำได้หรอเธอนี่น่าจะสำเร็จได้มันย่อมมีอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราตอบหรือฝังเข้าไปพูดให้จิตใต้สำนึกของเราจดจำใหม่ วันแรกหรือเริ่มเริ่มแรกมันอาจจะฝืดหรือว่าฝืนในสิ่งที่เราพูดแต่หากเราพูดจนมันชินหรือให้จิตใต้สำนึกของเราจำได้แน่นอนเมื่อจิตใต้สำนึกของเราจดจำหรือเขาคุ้นชินกับสิ่งนั้นเขาจะดึงดูดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ว่าวันนี้คุณจะบอกว่าคุณไม่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่ว่าคุณจะบอกว่าเฮ้ยคุณจะนะคะมองคนอื่นในการคิดดีคิดบวกว่าเป็นโลกสวยแต่ไม่ว่าคุณจะคิดด้านบวกหรือด้านลบอะไรก็ตามที่เรารู้สึกนึกนึกคิดหรือสิ่งนั้นสิ่งนั้นย่อมถูกดึงดูดไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเรามนุษย์ทุกคนใช้อยู่แล้วแต่วันนี้ใครที่จะลุกขึ้นมาคิดหรือ โฟกัสแต่ด้านดีหรือในสิ่งที่บวกบวกเพราะเราต้องการทำไมคะดึงดูดเรื่องราวบวกๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นการสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์มันง่ายมากๆค่ะ นะคะไม่ว่าจะเป็นพลังคำพูดที่ให้กับตัวเองนะคะในการที่เราเฮ้ยการที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆมันต้องฝืนต้องขืนต้องฝืนทำ บ้าง นะคะแต่มันไม่มีใครที่จะได้ผลลัพธ์ เราต้องการผลลัพธ์ใหม่แต่ทำเหมือนเดิมมันจะได้ผลลัพธ์ใหม่ได้อย่างไรเราเองก็คือคนหนึ่งที่มีเขาเรียกว่าสมองสุดอัจฉริยะเราเองก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนเลือกแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคิดไม่ว่าคุณจะเลือกคิดในด้านลบ นะคะหรือเราบอกกับตัวเองไม่ว่าคุณจะเลือกคิดคิดด้านไหนไม่ว่าจะด้านบวกหรือด้านลบเมื่อฝั่งไหนมากกว่ากันฝั่งนั้นถูกดึงดูดกลับมาหาคุณหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะอาจจะเขาเรียกว่าเห็นทำไมคะการที่เราจะดึงดูดเรื่องราวดีๆหรือสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเราง่ายมากๆสิ่งหนึ่งนั่นก็คือการที่ทำไมคะเราไดโวหรือแสดงความยินดีเราเองก็เป็นคนหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาที่เราไม่รู้ซึ่งสิ่งที่มันแพงมากๆค่ะนั่นก็คือการที่เราไม่รู้ค่ะว่าเราไม่รู้อะไร สิ่งหนึ่งที่มันจะดึงดูดเรื่องราวหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งในวันที่เราไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดเพราะทุกคนใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการที่เราเห็นชีวิตเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่เขาทำไมคะมีเงินมีทองมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์โดยทั่วไปนั่นก็คือเบะปากมองบนหรือมองว่าเขาสร้างภาพรู้ไหมคะจักรวาลไม่รู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณต้องการหรือปรารถนาคุณชอบหรือไม่ชอบแต่เมื่อคุณเอาอารมณ์ความรู้สึกหรือสิ่งที่คุณเห็นใจลึกๆของเราเราก็ปรารถนาหรือต้องการเป็นแบบนั้นแต่เราทำไมคะ ไม่เคยที่จะยินดีปรีดาและไม่เคยที่จะตอก ตอกย้ำคำพูดว่าเฮ้ยฉันก็เป็นได้เหมือนกันซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันจะดึงดูดได้ไวมากๆค่ะนั่นก็คือการชื่นชมยินดีเมื่อเราเห็นในสิ่งที่เราเฮ้ยฉันต้องการแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการแสดงความยินดีไม่ว่าจะเป็นการแต่การยินดีของเราไม่ใช่ยินดีแต่ปากแต่ความรู้สึกของเราไปด้วยเพราะฉะนั้นจักรวาลไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณรู้สึกคุณต้องการหรือไม่ต้องการแต่เมื่อคุณทำไมคะเบะปากมองบนทั้งๆที่ใจเราชอบแบบนั้นแต่เราไม่แสดงความยินดีหรือไม่นะคะตอกย้ำว่าเฮ้ยฉันก็เป็นมันได้เหมือนกันเห็นเขาส่งของเฮ้ยสุดยอดเลยไดโวฉันก็เป็นได้แบบนี้ขอบคุณนะป้าป่าจักรวาลที่ส่งหลักฐานมาบอกว่าหนูก็เป็นได้แบบนี้เพราะฉะนั้นการทำสิบเจ็ดข่าวดีนั่นคือสิ่งที่เราทำไมหลายๆครั้งในการสอนของคุณครูที่บอกว่าทำสิบเจ็ดข่าวดีติดต่อกันนั่นคือการดึงดูดเรื่องราวดีๆที่ง่ายมากๆเพราะเราเองก็เขาเรียกว่านะคะเราคู่ควรกับทุกสิ่งที่เราปรารถนา แต่มนุษย์โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเบะปากมองบนนะคะหรือหรือบอกว่าเฮ้ยเป็นการสร้างภาพนั่นก็คือสิ่งที่คุณไม่ต้องการแบบนั้นหากเราต้องการดึงดูดเรื่องราวดีๆอะไรก็ตามที่เราพูดเรารู้สึกฟินอินและรู้สึกไปกับมันแน่นอนสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะเขาเรียกว่านะคะกฎจักรวาลทำงานสองครั้งเสมอซึ่งมันเกิดจากความรู้สึกของเราไปก่อนคือเสพสมหรือว่ารู้สึกไปก่อนหากวันนี้ไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไรแต่คุณไม่กล้าคิดหรือไม่กล้าที่จะจินตนาการแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มนุษย์โดยทั่วไปไม่รู้นะคะแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาล่วงรู้ความลับนี้นั่นคือมันทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่เชื่อหรือเปล่านะคะสุดแล้วแต่คุณค่ะเพราะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราเขาเรียกว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหากวันนี้การที่เราจะบังคับให้คนคนหนึ่งทานข้าวหรือเราบอกว่าเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยนะเธอมากินหรือลองชิมดูสิแต่หากเราบอกแต่เขาไม่ทานนั่นก็คือมันไม่มีใครสามารถที่จะไปบังคับได้เปรียบเสมือนการชี้นิ้วของเราค่ะหนึ่งนิ้วนั่นก็คือชี้บอกเขาแต่สี่นิ้วทำไมคะมันชี้กลับมาบอกเราเพราะฉะนั้นเราจงกลับมารักษาหรืออยู่ในรูของเราเพราะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้หากวันนี้การที่เราเฮ้ยจะทำอะไรสร้างชีวิตใหม่หากเราคือคนหนึ่งที่ไม่อนุญาตตัวของเราให้เปลี่ยนแปลงหรือไม่อนุญาตรับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันซึ่งหลายคนเราเจอกันตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนคุณก็คือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเองก็คือคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของคุณครูพัสตาศาสริธรกุลในการเรียนฟรีหน้าเพจหากเราเองคือคนหนึ่งที่มีโมเมนต์ให้กับคำพูดหรือความคิดของเราว่าเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมาคุณจะลุกขึ้นมารับผิดชอบและเรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็นคำพูดความรู้สึกนึกคิดที่ดึงดูดแต่ด้านดีๆเข้าหาตัวเองนะคะซึ่งใครที่เจอทางลัดหรือกฎจักรวาลและแรงดูดบอกเลยว่านะคะมัน เขาเรียกว่านะคะเป็นกฎของคนบนโลกใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ล่วงรู้ความลับนี้ คนสำเร็จไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมฮิตแอลเบิร์ตไอน์สไตน์สองพี่น้องตระกูลไรท์คนสำคัญระดับ โลกนั่นก็คือเขาล่วงรู้ความลับนี้แต่ใครที่จะออกมาแบ่งปันหรือบอกเราว่านี่คือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดวันนี้อะไรก็ตามที่เรารู้สึกนึกคิดหรืออะไรก็ตามที่เราคิดซ้ำๆย้ำๆสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นกับเราลองเช็คตัวเองดูค่ะว่าเฮ้ยวันนี้เราคิด เรื่องอะไรเราคิดซ้ำคิดถี่กับเรื่องอะไรหากวันนี้เราจะคิดซ้ำคิดถี่ขอให้เราคิดแต่เรื่องที่เราปรารถนา เพราะมันเขาเรียกว่าอะไรก็ตามที่เราคิดซ้ำๆย้ำๆทีๆสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นกับเรา วันนี้เราก็คือคนเลือกนะคะ วันนี้กับการเจอทางลัดระดับโลกกฎจักรวาลและแรงดึงดูดนาเชื่อเหลือเกินค่ะว่าแม้เพียงหนึ่งคำพูดของฉันในการออกมาแบ่งปันนะคะ ขอให้ใครได้เขาได้ฟัง ขอให้เขาได้ตื่นรู้นะคะ มีผลลัพธ์มากกว่าฉันหรือไวกว่าฉันที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเจอทางลัดนี้ ซึ่งเราเองก็คือคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่เพื่อนคนหนึ่งที่แชร์คลิปดีๆค่ะ หากวันนี้สังคมนะคะ ไม่มีการเขาเรียกว่าแชร์คลิปดีๆ หรือสิ่งดีๆนะคะ เราเองก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เหมือนกันเราเองก็คือคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนคนนั้น ซึ่งเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าใครที่แชร์คลิปดีๆ มาให้เราได้เรียนหรือเจอทางลัดนี้ หากคุณเองคือคนหนึ่งที่ตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ กลับไปเรียนคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนหน้าเพจฟรีค่ะ ซึ่งมีโปรแกรมต่างๆมากมาย วันนี้กับการสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์มันง่ายมากๆค่ะ หากคุณเองคือคนหนึ่งที่ตัดสินใจหรือก้าวเข้าสู่ออนไลน์ ออนไลน์แน่นอนค่ะ ออนไลน์จะอยู่กับเรา หนึ่งร้อย ปี เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปตอนนี้ หรือเราจะรอให้โลกเปลี่ยนแปลงไปก่อน เราเองก็คือคนกำหนด เราเองก็คือคนเลือกนะคะสำหรับคลิปนี้ดีมากๆเลยนะ อาจจะพูดเร็วบ้างสลับกันบ้างคำพูดไหนนะคะ อาจจะไปนะคะเขาเรียกว่านะคะทำให้ใครขุ่นข้องหมองมัวใจนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วย ไม่มีเจตนาให้ขุ่นข้องหมองมัวใจค่ะ ทุกอย่างล้วนสื่อออกไปในการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือการได้เรียนนะคะ จากครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้นาเองก็คือคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้เพจนี้อยากส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะนะคะ วันนี้คงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ ทักใครบ้างไม่ได้ทักใครบ้างต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ลาแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ